ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่
เรื่องเด่นเล่นใหญ่
วันนี้เรามาเจอกันครับวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยครับ ผมออฟชัยนนท์ครับ
ค่ะ และดิฉันกระติบชวันกรค่ะ
อ่ะวันนี้มาเกาะติดข่าวกับเราไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะข่าวใหญ่ในวันนี้กรณีของหนูน้อยวัยแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ค่ะ
หลายคนนี่ส่งกำลังใจลุ้นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนเลยใช่ไหมฮะที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับที่น้องตกลงไปในหลุมลึกเกือบ
เมื่อคืนใช่ค่ะ
ยี่สิบ เมตร
ค่ะ
แล้วก็ติดอยู่ในนั้นเพราะว่าปากท่อเราพักกันดีกว่า
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาครับมีหลายเรื่องใหญ่ทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะครับต่างประเทศเหตุการณ์ช็อกโลกเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวที่ตุรกีกับซีเรียยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดวันนี้พุ่งทะลุ สี่พัน รายไปแล้วเหตุการณ์ใหญ่มากๆช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ค่ะ
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
มื้อเช้าที่เร่งรีบ ต้องคนอร์คัพโจ๊ก อร่อยง่าย ได้คุณค่าใน สอง นาที เพิ่มเนื้อหมู สาม เท่า พร้อมข้าวหอมมะลิแท้ และวิตามิน อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ คนอร์คัพโจ๊ก อิ่มอร่อยทุกเวลา
วันเนี้ยได้แต่ของสุดคุ้ม แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผงสามช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
ทานทุกวัน ดีทุกวัน ใส่ใจตัวเองแบบง่ายๆได้แล้ววันนี้ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตราไวต้าเอสพลัส พกพาสะดวก รับประทานง่าย มีส่วนผสมของน้ำมันงาดำ แกรมมาอะมิโนบิวเทริกแอซิด เป็นส่วนผสมที่รวมกันมาอย่างลงตัว ที่ทำให้คุณผู้ชมได้รับคุณประโยชน์ในหนึ่งแคปซูล จากโรงงานผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตราไวต้าเอสพลัส สาม กล่อง ราคารวม สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ฟรี ไมกาลิกกระเทียมดำ สาม ถุง มูลค่ารวม เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท ราคาปกติรวมของแถม สามพันเจ็ดร้อยห้า บาท พิเศษโทรมาตอนนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ทานทุกวันดีทุกวันช็อปเลย ระยะเวลาโปรโมชั่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
กรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว
ดูละครซีรีส์ซิทคอมและทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ คุณกำลังอยู่กับเรื่องเด่นเล่นใหญ่กันต่อกับเรื่องนี้นะคะ แผ่นดินไหวที่ตุรกีแล้วก็ซีเรียนะคะ
ครับ
เมื่อวานค่ะ
อืม
ยอดผู้เสียชีวิตมีเพียงหลักร้อย แต่วันนี้ทะลุพุ่งขึ้นถึง สี่พันสามร้อย คนค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ภาพ